ลงด้วย สมมติว่า ใช้ทรานฟอร์มซอยหรือใช้ทรานฟอร์มของเราครบสูตร เกษตรกรเราก็ท้าทายเกษตรกรได้ว่าลดปุ๋ยเม็ดไปเลยครึ่งหนึ่ง แต่พี่ต้องใช้ของผมนะ แค่นี้ต้นทุนลดแล้วครับ กระสอบ 1,000 กว่าบาทถุงเนี้ยกี่เท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่าไร่หนึ่งเขาใส่ปุ๋ยเม็ดประมาณ1กระสอบ แล้วก็บอกว่าพี่เหลือครึ่งกระสอบก่อนได้ไหม ถ้ายังไม่เชื่อหนูครึ่งกระสอบก่อนได้ไหม ปีต่อมาก็ค่อยๆลดลงมา แต่ต้องใส่ครบ NPK ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่อันนี้ของนี้ของเราอย่างเดียวนะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ ทรานฟอร์มซอยถุงหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ3ลูก รู้จัก3ลูกไหมครับ3กระสอบนะครับ สามารถปุ๋ยเม็ดกันได้3กระสอบนะครับ ต่อมาปุ๋ยหมักจะทำปุ๋ยหมักต่างๆ แล้วก็สามารถผสมได้ นะครับ สามารถผสมกับพวกปุ๋ยหมักได้นะครับ ต่อมาแช่เมล็ดข้าว ทีนี้แช่ได้ไหม แช่ได้ ในกรณีแช่เมล็ดข้าวเราจะใช้ทรานฟอร์มพลัสสูตร1เนี่ย ประมาณ 10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแช่ไว้เลย ตื่นเช้ามางอกเลยนะครับ ต่อมากรณีที่เป็นแห้งล่ะ แช่แห้งเคยได้ยินไหมครับบางคนทำนาไม่ใช่นาดำใช่ไหมไม่ใช่นาตมใช่ไหมเป็นหวานแห้งใช่ไหมครับ
เคย ใช่
ทำไงดี เราก็เอาคลุกเอาทรานฟอร์มซอยไปคลุก แล้วก็หว่านได้ปกติ เพราะเรามีวิตามิน B1 ที่ช่วยให้มีการแตกรากได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะ นะครับ ต่อมาแช่เมล็ดพันธุ์สมมุติถ้าไม่ใช่ข้าวอ่ะเมล็ดพันธุ์อย่างอื่นแช่ได้ไหม
ได้
แช่ได้เช่นเดียวกันก็ 10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนิดเดียวครับ 10 ซีซี นะต่อน้ำ20 ลิตรแช่ได้งอกเร็วเหมือนกัน นะครับ ต่อมาอีกอะไรอีกครับกรณีข้าวเนี่ยที่เพิ่งดำใหม่ๆหรือข้าวเพิ่งงอกเราจะใช้ทรานฟอร์มพลัสสูตร1ประมาณ 30 ml หรือ 30 ซีซีนั่นแหละฉีด นะครับข้าวที่ดำอ่ะมันจะตั้งเร็วขึ้น เมื่อกี้ข้าวนาดำใช่ไหมเราใส่ซอยด้วยใช่ไหมครับพอข้าวเริ่มตั้งปุ๊บเราก็ฉีดทรานฟอร์มพลัสสูตร1และข้าวก็จะแตกกอเร็วขึ้นนะครับทุกครั้งฉีดเนี่ยหลายๆคนเนาะเขาจะเอาทรานฟอร์มพลัสสูตร1บวกกับทรานฟอร์มซอยผสมกันเลย ฉีดไปเลยอาจารย์ทรานฟอร์มซอยโดนใบเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็หาย มันดำนิดเดียวเพราะว่ามันเป็นผงไบโอชาไง ไบโอชาคือผงถ่านเนาะกับผงฮิวมิกเป็นสีดำนะครับกรณีนาเหรอทีนี้